โอ้โห ไม่คุ้นเลยวะ <laughs> อะไรครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับก็7โหลนะครับสวนสัตว์สวัสดีคนไทยได้ไปซื้อลำไยนอกโลกทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MNJ TV นึกถึงช่องที่ cast เกม Free Fire อย่าลืมนึกถึงช่อง MNJ TV ด้วยนะครับคือไม่ได้เปิดคลิปแบบนี้นานมากและไม่ได้เปิดกล้องแบบนี้มาสักพักหนึ่งแล้วคืออย่างที่รู้กันตอนนี้ผมเป็นพ่อค้าออนไลน์ด้วยนะครับคือทำแบรนด์เป็นของตัวเองตอนนี้คือสบู่เฟด้าคือขายโคตรดีนะครับเพราะว่าคือของอ่ะมันดีจริงๆมันก็เลยขายดีผมก็เลยไม่มีโอกาสได้มาเปิดกล้องเปิดอะไรแบบนี้เลยเนาะเพราะว่าแบบว่าคือห้องข้างหลังของผมเนี่ยคือถูกยึดไปเป็นห้องแพ็คของไปเป็นห้องทำวิจัยทำประชุมอะไรอย่างเงี้ยไปหมดแล้วแต่เนื่องด้วยวันนี้ครับคือมันเป็นโอกาสที่รู้สึกว่าเขาไม่ได้จ้างเรานะคือที่ผมทำคลิปนี้คือเขาไม่ได้จ้างผมแต่ผมรู้สึกว่าคือมันภูมิใจนะครับที่ผมเนี่ยตอนนี้ได้เป็นตัวละครละครหนึ่งในเกม Free Fire ที่ผมเล่นมานานมากนะครับโอ้โห และตัวละครตัวนั้นนะครับนั่นก็คือชื่อว่า Blue Master นั่นเองนะครับคือโปรโมทให้เลยอ่ะไม่จ้างพี่เนมคือคุ้มคือฟรีวันนี้นะผมจะมา reaction คลิปสงกรานต์งานวัด Free Fire กันคลิปนั้นนะคือผมเนี่ยคืออยู่ในคลิปนั้นด้วยนะครับมาเดี๋ยวมา reaction กันแต่ผมจะไม่ reaction ตั้งแต่ต้นยันจบนะผมจะ reaction แค่แบบว่าผมกำลังจะออกมาอะไรแบบนี้นะแล้วก็จะอธิบายไปคร่าวๆแล้วกันนะตามไปดูได้ใน Official นะครับใน YouTube ของ Garena Free Fire นะครับอุ้ยที่ล้านวิวเนี่ยคือเพราะว่ามีพี่เนมนะเนี่ยถ้าจะไม่มีพี่เนมไม่ล้านวิวนะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ
สวัสดีครับผม My Mate Nate วันนี้เราจะมาเที่ยวงานวัด 24 ชั่วโมง
และวันนี้นะคะเราอยู่กันที่ในงานวัดฟรีป้า
อันนี้ผมต้องขอบอกฉากนี้นะเว้ยคือไอ้มอริชี่เนี่ยมันขับมอไซค์ไม่เป็นนะทุกคน
ผมริชี่ขับมอเตอร์ไซค์ไม่เป็น
คือเขาขับมอไซค์ไม่เป็นครับแต่ว่าเขาต้องแบบพยุงรถให้อยู่อ่ะสุดท้ายก็ออกมาได้ด้วยดีฮะ
ไปไหนครับน้องให้พี่
อ่ะก็มีสองคนนี้คือมอริชี่เนี่ยเขาก็จะมาป่วนพี่ไมเมทกับน้องเอวาคือน้องเอวาตัวจริงแบบน่ารักมากแบบหน้าใสกิ้งสงสัยใช้สบู่เฟด้าแน่นอนชัวร์ๆเดี๋ยวไปดูกันช่วงของผมกันนะครับว่าจะออกมาช่วงไหนนะครับคือไม่อยากให้ดูหมดไงอยากให้ไปดูในคลิปเต็มบ้างไม่อยากให้มาดูช่องผมผมแค่มา reaction ช็อตที่ผมออกมานะครับ นี่ ปัง
นี่แม่นมากเลยไอ้หนู
<laughs>
ขอบคุณครับ
โอ้ CG ทำจุก
ไม่ได้แดกกูหรอก
น้ำปลาได้อย่างดีอ่ะกระสุนจุกน้ำปลา
โอ้โหใครมันซ้ำศพวะเนี่ย
ก็อยากจะจริงๆอ่ะคลิปนี้ก็คือแบบอยากจะฝากไปบอกพี่อาร์ตนะครับว่า คลิปนี้คือทางเกมเขาเล็งเห็นนะครับว่าเขาเนี่ยเอาพี่เนมเนี่ยมาเท่ส่วนพี่ก็ตกน้ำไปแล้วกันนะครับ
โอ้โหใครมันซ้ำศพวะเนี่ย
คือผมไม่ได้เยาะเย้ยนะแต่คือผมไม่ได้เยาะเย้ยนะแต่คือแบบ ก็สะใจนิดนึง นี่ นี่ เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ใครวะเนี่ย
โอ้ทำไมเขาเท่จังอ่ะ
ชุดก็เท่ อยากได้บ้างอ่ะ
อยากได้ชุดใช่ไหมคะ เพียงแค่เล่นเกมกับเพื่อนหนึ่งเกมในวันที่ 7 เมษายนนี้ก็รับชุดสุดเท่บูมาสเตอร์ไปเลยค่ะ
โห มาเธออินถึงที่เลยเหรอเนี่ย
คาวาย
นี่มาแล้ว
โอ้คนเท่เลยมาคุณมาทำอะไรครับเนี่ย
เฮ้ย คลิปนี้มีการเปิดหน้าใน YouTube ครั้งแรกนะครับ
มาขายของ
นี่
โน่น
สบู่เฟด้าแพลงต้อนโซฟนะครับ สบู่เฟด้าแพลงต้อนโซฟสบู่ที่ยืนหนึ่งเรื่องการลดสิวราคาดีมากสามารถสั่งซื้อได้ที่ TikTok นะครับ ไม่ใช่ขายของของตัวเองหมายถึงขายของเนี่ยในเกมเนี่ยก็คือเจ้าชุดแมวเหมียว Y2K กับเจ้าชุดวินมอไซค์โอ้ยก็จะขายของตัวเองอย่างเดียวเลยว่ะ
ชุดแฟชั่นเหมียว Y2K สุดน่ารักใส่ได้ทั้งชายหญิงและชุดวินมอเตอร์ไซค์สุดเฟี้ยว
โคตรเท่
เตรียมเป็นเจ้าของกันได้แล้ว เมษานี
เท่จัดอ่ะ
้
อะไรกันโน่น
และเร็วๆนี้ก็จะมีมอยเจอไรเซอร์เฟด้าออกมาด้วย ไม่ใช่เขาขายกระบะซิ่งอุ้ย
อาตนะและหมัดบลูมาสเตอร์ กระบะเหมียวซิ่ง ปืนไก่โอ๊กและอื่นๆอีกมากมาย
แค่นี้แหละ
แค่นี้แหละ เอ้ยขอบอกก่อนนะว่าไอ้พลุที่จุดเขาใช้พลุจริงนะครับคนเขาใช้พลุจริงนะ โอ้โหคนดังเยอะๆเยอะแยะเลยอะ เอาวัดกันเลย 1-1
map งานวัดและ map วัดกันเปล่า
นี
1-1 ฟ่รีชุดสุดเท่บลูมาสเตอร์
โอ้โห ใครอยากดูก็ไปดูเอาที่ Official เขานะครับคลิปเต็มนี่ผมลงมาดูคอมเมนต์กันนะครับผมวันนี้ผมบอกว่าเนี่ยมารายงานตัวแล้วครับนี่เฮ้ยไลค์654อันนี้ไลค์498นะพี่เนทคือ My Mate Nate นี่ไลค์แพ้ผมนะเนี่ยไลค์พี่เนมเยอะสุดนะครับ อยากเห็นหน้าผมนักใช่ไหมนี่แหละคุณจะได้เห็นจนหลอนนะครับนี่คือเพจ Garena Free Fire นะครับก็ไปติดตามมาได้เขาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับ Free Fire กันเต็มไปหมดเลยนะครับ อย่างแรกที่จะให้ดูนะครับนี่ก็คือใครที่เป็นพรีเซนเตอร์ไอ้น้องดูนี่นี่พี่เนมเองละพี่เนมเอง <laughs> คือแบบเพิ่งลงวันนี้เลยนะครับทุกคนแล้วผมก็นี่เป็น Blue Master ด้วยเป็นผมเองและเมื่อวานก็นี่ <laughs> พี่ GM ฮะ ผมชื่อเนมครับ <laughs> นี่โอ้โห โอ้โโหแบบแต่ละรูปอะนะทุกคนพี่เฮ้ยจะเปิดแมสลูกไม่ หล่อเชียวนะครับโหแล้วกล้องก็พี่ก็ไม่ใส่ฟิลเตอร์ให้ผมเลยเนาะอ่ะแต่ไม่เป็นไร <laughs> หน้าสดก็หล่อเหมือนกัน โอ้ยเอ้ยแต่ทำไมผมตอนเนี่ยอันนี้คือหน้าผมตอนเปิดหน้าไปมันจะออกเป็นอย่างนี้เนาะดูหน้ามันไม่ค่อยดุเท่าไหร่แต่พอผมใส่แมสนะ ดูนะ เนี่ยทำไมมันดูดุๆอะ <laughs> เปลี่ยน character ทุกคนแค่ใส่แมสหน้าก็ดุนะทุกคนดูดิเห็นปะเนี่ยใส่แมสหน้าดุหน้าโหดใช่ไหมแต่พอถอดมานี่ <laughs> แอปเบล <laughs> แอปเบลเนี่ยมาแนวหน้าหวานนี่ขนาดแบบนี่ขนาดเก่งหน้าดุนะมันยังออกมาอย่างนี้นะทุกคนแล้วทำไมกู ใครวะ <laughs> ผมเอง โหทีมงานคุณภาพมากๆครับมาดูคอมเมนต์กันผมก็ขอบคุณทีมงานคุณภาพนะครับพี่อาร์ตโตมา <laughs> คือผมต้องขอบอกอย่างนี้ก่อนคือตอนนี้ผมกับ GM อาร์ตโตคือตอนนี้เราไม่ชอบกันนะคือผมมีประเด็นกับพี่อาร์ตนะครับพี่อาร์ตเนี่ยแกเนี่ยคือแกไม่พอใจที่แบบว่า ทำไมเอาไอเนมมาเท่แล้วเอาเขามาฆ่านะครับคือเขาก็คงน้อยใจแกแหละล่ะแต่ว่าคือเราก็ล้อไม่พักอ่ะ
มึงเอาไอเนมมาเท่แต่มึงเอากูมาฆ่า
<laughs> ไม่รู้แกชอบหรือไม่ชอบแต่ผมแซวเสียหมดอะทุกคนปีนี้มันปีของผมครับพี่อาร์ตรอบหน้าอาจมีโอกาสเท่ครับแต่ตอนนี้กลับไปตกน้ำก่อน <laughs> ทุกคนก็มาโชว์กันนะครับว่าแต่ละคนเนี่ยสุ่มไปได้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับใช่ไหม แบบมีสุ่มแบบไปโดนนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้บ้างนะครับแบบ ฮะ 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 <laughs> ใครวะ
พูดเป็นไงนะไอ้สัตว์
มีแต่คนเขาโชว์กันนะครับไหนมาเขาดูคอมเมนต์ดูซิว่ามีใครด่าเราไหมขอเช็คก่อนนะทุกคน <laughs> มีใครด่าไหมมาน้องคนนี้บอกว่าพี่เนมโคตรเท่อะเหมาะกับชุดมากสีออกฟ้าฟ้าน้ำเงินเหมือนกันขอบคุณครับขอบคุณครับสงสารพี่อาร์โตะครับมีแต่บทตกน้ำ <laughs> ไม่เป็นไรครับทุกคนเมื่อเขาน้อยใจไม่ท้อเราก็ล้อไม่ทิ้งอะ <laughs> กูว่า จบคลิปนี้ไอดีโดนแบนใช่ปะ แต่ก็ชมมีแต่คนชมดีว่ะไม่มีคนด่าเลยอะ นี่ หลอนน่ะเห็นกูจนหลอนน่ะ <laughs> อยากเห็นหน้าผมกันจังในวันนี้นะได้เห็นแล้วเห็นมันจนหลอนน่ะทุกคนนะอุ้ยแต่หูไลค์ 7,000 แน่โอ้โหดูไลค์ข้างบนนี้เท่าไหร่วะเดี๋ยวนะ เช็คก่อนโอ้ยอันนี้ MV ไลค์ 6,000 เองลงรูปเราไลค์ 7,900 คิดค่าตัวเพิ่มดีไหมวะ คิดค่าตัวเพิ่มดีไหมวะ <laughs> หยอกหยอกหยอกโหเท่จัดนะครับผมนี่โอ้โหแล้วทุกคนมาคอมเมนต์ดีหมดเลยนะหมัดยังเท่เนี่ยโคตรหล่อนี่ขนาดสติ๊กเกอร์ที่เขาใช้ก็ยังเปลี่ยนเป็นรูปผมเลยนะเนี่ยโหหลอนน่ะ <laughs> หลอนน่ะกูด้วยหลอนน่ะคือหลอนน่ะบอกเลยคือเจอหน้าผมจนหลอนน่ะทุกคน8 ครั้งเท่านั้น เอาออก2 1 2 3 4 5 6 7 8เฮ้ย เหมาฮะ เฮ้ยแต่คนนี้มาบอกว่าหมัดสวยราคาไม่แรงถึงจะเหมาตู้ก็เถอะรีบจัดกันเลยครับก่อนจะกลับมาแบบแพงๆก็คือเอาจริงๆอ่ะคือผมมันจะยังไม่สุ่มทั้งหมัดบูมาสเตอร์แล้วก็ยังไม่สุ่มทั้งคาตานะบูมาสเตอร์ที่ผมเป็นพรีเซนเตอร์นะครับคือที่เป็นผมเนี่ยคือผมอาจจะรอสุ่มแบบรอได้ครบเซตคือวันที่แบบชุดบูมาสเตอร์เข้าคือวันที่7เมษายนนะครับคือวันที่7เมษายนเนี่ยเพียงแค่เล่นกับเพื่อนแค่ตาเดียวก็สามารถรับชุดบูมาสเตอร์ไปเล่นได้ฟรีๆเลยนะคือผมจะรอวันนั้นก่อนแล้วผมค่อยสุ่มนะครับใครจะทำคลิปอะไรก่อนผมก็ไม่เป็นไร และนี่คือเนี่ยคลิปนี้แหละคือคลิปต้นเรื่องไง
สุดหล่อ
คนนี้ไม่ต้องหนูขอหมั่นไส้มานานแล้วเดียมอาโตะเหรอ
ที่ทำให้พี่อาร์ตเขาหัวร้อนเนี่ย ดู
เดียมใช่ไหมมีอำนาจมากงั้นเหรอ เจอดีแน่
เดี๋ยวพี่เข้า Free Fire ไม่ได้เลย
อ๋อนะใช่ไหม
แมน
จริงๆเลยพวกนี้
อันนี้ก็จะเป็นเฟซพี่อาร์โตะนะครับเป็นเพจพี่อาร์โตะก็ไปติดตามกันได้คลิปไปนี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่นี่
มึงเอาไอเนมมาเท่แต่มึงเอากูมาฆ่าฮะมึงดูชุดมึงนะไอเนมมันใส่ชุดไอบูมาสเตอร์โอ้โหเท่จัดจัดจัดมึงดูกู ตกน้ำลุกขึ้นมาตกลุกขึ้นมาตกไอ้เหี้ยคลิปแล้วมึงคิดว่าคนดูคลิปจะหามึงไหมฮะเขารอกูหาเขารอกูโชว์เขารอกูฉายแสงแล้วมึงดูมึงทำอะไรกับกูฮะ
ตามนั้นแหละ <laughs> ผมก็ลงคลิปโต้ตอบไปแล้วนะลงคลิปโต้ตอบไปแล้วคือให้กำลังใจคือผมให้กำลังใจแกไปแล้ว คือผมให้กำลังใจแกไปแล้วคือว่าไม่ได้จะนิ่งนอนใจเอาดู
ไม่ได้ฮะ
ผมลงไปแล้วเห็นไหมไลค์ก็ 2,000 กว่าคนดูเป็นหมื่น
ปลากูตั้งหลายลูก โอ้โห กูจะแอค ปลากูเป็น10 ลูกฮะปลากูลูกเดียวกูก็ตกน้ำแล้วเฮ้ย
นะเราใจเย็น
ไม่ต้องร้องนะครับพี่ GM ก็คือ
ๆ นะ
เดี๋ยวยังไงพี่อาร์ตก็
นี่ไง เห็นไหม
บทนั้นแหละดีแล้วครับเดี๋ยว
ไหนผมให้กำลังใจ
หน้าที่เท่หน้าที่อะไรเงี้ยเดี๋ยว
ผมให้กำลังใจ
เดี๋ยวผมจัดการเองดีกว่าพี่นะครับพี่ปีนี้พี่ก็นะครับรับสภาพนะครับพี่แต่ว่า
เห็นไหม ไม่ซ้ำเติมกัน
ไม่คือเนี่ยหมายถึงว่าหน้าที่เรื่องความเท่หน้าที่เรื่องอะไรเงี้ยเดี๋ยว
ใช่ไหมเห็นไหม
ผมจัดการเองครับพี่เดี๋ยวผมจัดการเองครับพี่ชายไม่ต้องห่วงนะครับอะไรเงี้ย
เห็นไหม
สู้ครับ เป็นกำลังใจให้นะครับพี่นะครับก็
นั่นแหละผมก็เป็นกำลังใจให้แกตลอด
ขอบคุณทางเกมนะครับที่เอา พี่อาร์ตมาฆ่าแล้วก็เอาผมมาเท่นะครับอันนี้ก็มันผมไม่ได้หมายถึงอะไรนะแต่ว่าคือทางเกมเขาเล็งเห็นไงคือ ตามมานะครับแต่จัดการให้นะครับอันนี้ไม่ได้เยาะเย้ยนะไม่
นั่นแหละ นั่นถู
พูดเฉย
ก เห็นไหม เร่งวิพี่เป็นคนดีไหมล่ะเห็นไหมทุกคนผมก็เป็นคนดีนะครับเอาจริงๆอ่ะคือผมมาเห็นใจแกจริงๆจริงๆผมเห็นใจพี่อาร์ตจริงๆจริงๆ
พูดเฉย
ถูก คือทุกวันนี้ก็คือเนี่ยเดี๋ยวผมเข้าเกมให้ดูนะขอดูคือเข้าเกมอ่ะหลอนน่ะอ่ะอยากเห็นหน้าผมกันก็อ่ะน่ะมาดิอยากเห็นหน้าผมก็คือหลอนน่ะเอาให้หลอนกันไปข้างนึงอ่ะเนี่ยกดเข้า lucky draw มาปุ๊บหมัดบูมาสเตอร์นี่แขนคุ้นๆไหม แขนผมเองแหละนี่ก็เนี่ย ผมได้เป็นตู้ด้วย นี่เห็นไหมผมได้เป็นตู้สุ่มด้วยเป็นไงล่ะครับคนดู คือเห็นกันให้หลอนกันไปข้างนึงอะเป็นไงคือเอาให้หลอนกันไปข้าง นะคือเราเอาให้หลอนกันไปข้างนึงโอเคไหม คือเอาให้หลอนกันไปข้างนึงนะครับแต่ว่าผมเนี่ยคือใครเอางี้ดีกว่าผมจะถามคนดูแล้วกันว่าใครอยากให้ผมเนี่ยแบบ สุ่มไอเทมที่มีหน้าผมอะทั้งหมดเลยนะทั้งคาตานะเนี่ยคาตานะนี่แล้วก็หมัดฟูมาสเตอร์ทุกคนคอมเมนต์มานะคอมเมนต์มาเดี๋ยวผมจะทำให้คือผมจะเหมาเลยผมจะรอสุ่มทีเดียวเลยนะครับผมเหมาเลยนะครับแล้วก็กดเข้าเกมตอนนี้ก็ถ้าเป็น นี่ <laughs> หลอน เอาหลอนกันไปข้างนึงเอาคือแบบหลับอยู่เงี้ยฝันแบบฝันเห็นหน้าผมมาเอา <laughs> คือฝันเอาให้ฝันเห็นหน้ากันไปเลยคิดถึงคนดูแล้วจุดประสงค์ของคลิปนี้จริงๆคือแค่อยากจะมาขอบคุณครับขอบคุณคนดูนะครับขอบคุณคนดูขอบคุณแฟนคลับ Free Fire ขอบคุณแฟนคลับเกมอื่นขอบคุณแฟนคลับตัวผมเองนะครับขอบคุณมากๆจริงๆนะครับ แล้วก็ฝากไปถึงพี่อาร์ตด้วยนะครับว่าพี่พร้อมเมื่อไหร่ผมเจอพี่ได้เสมอนะครับคือช่วงนี้เขาเปิด7 เมษายนมาวัดกันใน Free Fire พี่ก็มาวัดกับผมได้เลยนะครับ <laughs> เอาละครับสุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางเกม Garena Free Fire มากๆที่รับผมเข้าไปอยู่ใน <laughs> เกมนะครับทุกคนคือดีใจแล้วก็ภูมิใจมากๆหวังว่าปีหน้าก็คงจะยังมีโอกาสที่จะได้ยังอยู่ในเกมนะครับทุกคนก็หวังว่าจะไม่ลืมกันในปีหน้านะครับขอบคุณมากเลยนะครับ Free Fire เนี่ยไม่ว่าจะเบื้องหน้าหรือเบื้องหลังเนี่ยเขามีทีมงานที่คุณภาพสุดๆนะครับและคลิปนี้ก็ขอบอกเลยว่าไม่ได้จ้างนะครับ Free Fire ไม่ได้จ้างผมมาพูดอะไรแบบนี้นะครับผมแค่รู้สึกว่าผมภูมิใจผมแค่อยากจะลงไว้ในช่องของผมนะครับแล้วก็ที่ชมหรือที่พูดทั้งหมดคือจากใจผมนะครับ อ่ะสุดท้ายท้ายที่สุดนะครับอยากจะบอกกับคนดูไว้เลยนะครับอันนี้เป็นความรู้สึกของผมเองนะครับก็คือยังไงอ่ะผมคิดว่าผมอยากจะพูดเรื่องนี้มานานแล้วนะครับไม่ว่าจะถึงแม้ว่าผมอาจจะไม่ได้อยู่ในเกมหรืออะไรก็แล้วแต่ผมก็จะพูดอยู่ดีนะครับไม่ว่าจะช้าจะเร็วผมก็คงจะได้พูดนะครับเพราะฉะนั้นผมขออนุญาตพูดในคลิปนี้เลยแล้วกัน นะครับ ก็ แค่อยากจะบอกกับทุกคนไว้ว่า ในวันนี้นะครับผมอาจจะไม่ได้โด่งดังเหมือนเมื่อก่อนนี้แบบมากมายเท่าไหร่นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมยังทำอยู่คือผมยังเล่นอยู่ผมยังอยู่ให้ทุกคนได้เห็นหน้าผมเสมอไม่ทิ้งคนดูไปไหน นะครับผมไม่ได้บอกว่าผมอยากจะพูดตรงนี้ว่าผมอะแค่พูดในมุมของผมไม่ได้จะสื่อพูดไม่ดีหรือพาดพิงกับคนที่เลิกเล่นไปแล้วนะผมไม่ได้พูดอย่างนั้นแต่ว่าอันนี้คือความรู้สึกของผมและเป็นสิ่งที่เราตั้งใจทำอะทางมันคือทางของผมนะครับไม่ได้พาดพิงใคร หลายคนพยายามที่จะเป็นตำนานหลายคนที่อยากจะสร้างชื่อเสียงและยุคสมัยของตัวเองผมแค่ทำตรงกันข้ามกัน ผมอะพยายามทำยังไงก็ได้ไม่ให้ผมเป็นตำนาน แต่ผมจะยังเป็นคนที่อยู่เคียงข้างทุกคนไม่ว่าจะยุคไหนสมัยไหน ผมก็ยังอยู่กับทุกคนไปเสมอ จนกว่าผมจะทำไม่ไหวครับเพราะฉะนั้นก็ผมก็จะทำจริงๆเพราะว่าคนที่รักผมดูผมในวันที่ผมแย่วันที่ผมไม่มีอะไรอ่ะเขาไม่ได้ทิ้งผมไปไหนเพราะฉะนั้นในวันที่ผมมีแล้วผมก็ยังจะทำอยู่และไม่ทิ้งคนดูพวกนั้นไปไหนเหมือนกันครับ ผมรักคนดูมากๆนะครับทุกคนรักเสมอขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับวันนี้ขอตัวลาทุกคนทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยบ๊ายบายครับในคลิปหน้านะครับผมก็จะลงคลิปสนุกๆให้ดูนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับ